สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังแนวทางจ้ามาพบกับแนวทางหวยฮานอยจะ3นอยแยกนอยแยกรอบจ้า นอยพิเศษนอยปกติตามด้วยนอย VIP จ้าแนวทางวันศุกร์วันที่17เดือน10เดือนตุลาเนาะ2568จ้า สำหรับแนวทางเมื่อวานจะพ้นสรุป นอยพิเศษจะให้เด่น6กับ4วิ่งลูดจ้า ผลน้อยพิเศษ814ล่าง55 14จับคู่พลาดไปจะบนรอบพิเศษมาเด่น4จ้า จับตัวใหญ่มาตัวหน่อย14สำหรับน้อยรอบปกติจ้า1กับ5ผล6 6 2 4 6พลาดไปเนาะสำหรับน้อยรอบ VIP จะให้8กับ3ผล VIP ก็พลาดไปเนาะ0 0 2 7 5จ้า โอ้สำหรับฮานอยมื้อนี้พลาดไปตัวนี้มาแค่เด่นน้อยพิเศษเนาะจ้ะ วันที่17มื้อนี้ตามรุ่นกันต่อจ้า วันที่17มื้อนี้ถือว่าเป็นวันศุกร์เนาะ มื้อนี้มีแนวทางหวยลาวพัฒนาให้ด้วยจ้ะสำหรับน้อยพิเศษมื้อนี้ให้เด่น9กับ4วิ่งลูดจ้ะ90 91สำหรับน้อยรอบปกติจะเด่น2และก็6 2กับ6 2กับ6อย่าโอ้ยคอแหบ2 3 2 4 6 1สำหรับน้อยรอบ VIP จ้า3กับ0 02 03 04สำหรับตัวเน้น VP 01กับ04 34 36 69 60 24กับ25 46 47 91จ้า90สำหรับโตเน้นสำหรับฮานอยของเฮามื้อนี้ตามนี่เลยจะคอยมาปังๆเด้งๆเต็มๆตัวเน้นตัวเจาะถูกน้อยละกันเนาะ ฮานอยลงให้สองสูตรจะเปรียบเทียบกันเบิ่งได้จะมีมัดรวมกับแยกน้อยจะเลือกมักสูตรใดก็ตามสูตรนั่นจะขึ้นอยู่กับความมักความชอบ มันจะมีตัวมักตัวชอบคอยตามจ้าฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยละกันเนาะขอให้โชคดีเฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านจ้าสวัสดีจ้า